ยามใดก็ยามนั้นมาฮอดแบบมานอนอยู่รถ โอ้ หามันนี่
อืมช่วงพี่น้อง
ขึ้นไปมองมาจากไหน
อืมแต่บ่เป็น
บ่กินมึงบ่สแตกอีหยัง
ตั้งไว้ยังกินเลยตำนะ โอ้ย เฮ็ดสร้างนี่ดีนะไปย่างอบตน่ะ เฮ็ดมาเฮ็ดบ่จัน อบตอบต เฮ็ดทางพวกเอ็ดแลดมาทางแต่อบตน่ะ ว้า เว้ย นี่หยังเรา
มึงมาแต่ไสครับ
มันนอน มาที่แล้วนะบักไส้
ไปงานแต่งเขาอีกบ่
บ่ได้งานแต่งพอ ไปอัน เวลามันคือมันผิดกับเมีย
อ่าพี่กับเมียมันก็ไปเยี่ยมเขาซะบ่
เมื่อคืนมันผิดกับเมียมันเมียใบเชิง มันเลยปรึกษาข่อยว่าจะพอฮู้ได้แล้วกูบ่มีเมียเนาะก็เลยว่า มึงบ่ได้เชิงกับยาดอกเมื่อหน้าเขาได้เชิงดอก โอ้ยเมาพอ
เมาอีกล่ะ
อืม ขวดน้อยเดียวนี่แต่มันดิซึมหลายมื้อ พอมีแนวแก้สวงบ่พอ
มันก็บ่มีแล้วบักยมกับบักต้นบักยมกับต้นบักขามก็อยู่หน้าพ่อใหญ่เฮาพุ่น
เอามา
พ่อใหญ่ศรีพุ่น
อยู่ไสเกาะ
หน้าพ่อใหญ่ศรีพุ่น
โอ้ยบ่จักต้นมันเปรี้ยวให้แน่
ยากพ่ออีกล่ะ
โอ้ย เจ้าเป็นพ่อข่อยเด้
โอ้ยกูก็อยากนอนนี่
ไปเฮ็ดได้มาก่อนนะก่อนไปไปไปเฮ็ดสู่กินนะตำยมสู่กินนะ
โอ้ยเออคานเด้อบาดนี้ คนกำลังนอนน่ะแม่ โอ้ย มาเมื่อยเด้อ เนี่ยรับอีกล่ะ ลุก เอา มันสิกินอะไรวะล่ะบักยมแนวนี่ โอ้ย เดี๋ยวไปบักยมก่อน โอ้ยนอนแล้วก็ตกรถตกลาตายเด้อ ไม่ยากกูเนาะสแตกเรามาแล้วก็ได้ ยามใดก็ยามนั้นมาฮอดแบบมานอนอยู่รถ หามันนี่ เดี๋ยวกูไงน้องพ่อ เช็ดเหงื่อก่อน เออ คือซอยพ่อนะพี่ เฮ้ย เมื่อย เพี้ยกูก็เพี้ย เมื่อยกูก็เมื่อยมาตั้ง ไล่งัวก็พอแห้งล่ะ ยังมาหาไอ้บักขามให้มันกินอีกบักย่อหน้าเอ้ยบักย่อมให้มันกินอีก จักวันจะกินเหล้ามาแต่ใส่มาย่ามใดย่ามนั่น เมื่อยได้ละคนก็ได้เท่าละ อยากกินมันก็บ่หาเฮ็ดกินเอา แนวนี่ละแนวกูสูน ขึ้นไปเมามาจากไหน เมื่อไรก็กินเหล้าเมากูมือ เอาได้เลยลูก ได้ละได้ละได้ละบักย่อมก็บักขามอย่างดีว่าไปขึ้นมานี่ เมื่อยก็เมื่อยมันบ่ใกล้ๆได้นะพ่อใหญ่ศรีนั่น
อืม อืม
ย่างไปเอาไอ้กูขี่รถไปเอายังไข่เด้
อืมตำทุกกินงมทุกกินนะ
ฮะ
ตำทุกงมทุกกินนะ
ให้พ่อตามไปกินอีก โอ้ยจะเป็นสิได้แบบลูกนี่ละคุณเอ้ย
โอ้โห
เลี้ยงไงบ่ไงจักเทื่อ
นี่ตัวร้อยสามสิบโลบ่แยงเลย
ร้อยสามสิบโลมันไม่ไงควบนั่น ไงแทนที่สิตำสู้พ่อสู้แม่กิน
อืมแต่บ่เป็น
บ่กินมึงบ่สแตกอีหยัง
เฮ็ดบ่เป็นมึงจะจะจะกินนะพ่อลุง
เนี่ย กูจะยันลุงตกรถผู้ใด
นี่ไปยันคอยยันขาตัดตาขาตาถึงยังบ่ค่อยติดยันนี่นี่นี่กันบางนี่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 
ห่วย
ยังติดแล้วก็จะได้เมียบ้าน
มันย่ามไหนบ่คือย่ามนั่นนั่นกินเหล้าเมามา
นี่มันเมาก็วินสิก็วิน
พ่อก็เมื่อยเพราะว่าต่ำในแห้งก็บ่มีแล้วนี่
ก็วินสิก็บ่ได้เมาก็วินก็วิน
จักน้อยกูก็ไปรัดงัวกูอีกล่ะ
มันรัดมันยังเปิดมันยังเลยสูงเงาถือแหม
ปลาเขาเขา
แต่เขาก็อยากทุกมันพาพาพ่อพ่อข่อยเนาะ
โอ้ย
โอ้ยยังสิล่ำซะบ่
แต่มึงบ่มีทางฆ่าทางกันอันนั้นเนาะ
นี่ของแล้วมันก็ปูติดมองเนาะ
ห่วย
มันจะลูกศิษย์มันนิ่งนองมันนี่
โพดโพดเด้อ
โพดโพดได้ยินนี่
กินมึงก็จะสิกินหลายกินเหล้ากินยานะ
แก้วเดียว
มึงก็เอาหนาอี พอไว้แน่
โอ้ยยังหนาเนาะ
มึงก็จะสิกินกระดอกกระเดียหลายมึงก็กูจักว่าดับยั้งแน่
ยังว่าเป็นดอกแนวนำมันเป็นกลางป่าว่าจะฆ่าข้ออยู่
โอ้ยโอ้ย
อืม จีล่ำจะบอกโอ้ยโอ้ย
บ่แม่นแล้วกูสิเตะการข้อคน
โอ้ยนักเลงหลายพอลง
เนี่ย บ่เนี่ยเนี่ยกวนอีกแล้วเบิ่งดู พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบอกว่าเดี๋ยวบ่ความกวนอีกละ โอ้ยมึงนี่เนาะ
เนื้อคอยนี่แหละ จำเลยนะเว้ย
กำจังไหนล่ะ
เอ้าไม่กับโคกใส่กันกันชุบชุบชุบกันแล้วตัวนั้น
พ่อเมื่อยพ่อเมื่อยมาบอกพ่ออะไรมากัดกินกับแก้วรถ
ว้าจ้ะ
ทางมันสิแซ่บนั่น
ทำงงกันนะ
เนี่ยรับอีกล่ะ โอ้ย
โอ้ยพ่อ
เมื่อย หามาแล้วก็ยังไม่กูตำให้กินอีก จ้ามันมันสนุกสุขสบายคัก เกิดเป็นมือมาหากินแต่เรา กินเรามาแล้วมายากพอยากไว้ไล่หิว ลูกเอ้ยลูกเอ้ย โอ้แล้วเราไปพี่น้องเอ้ยจะมันยาก ยากน้ำลูกน้ำเต้าข่อย เดี๋ยวเสียลงใส่ผ้าเขาก่อน เพิ่นลงมากินบาด ให้เพิ่นลงมากินบ่ว่าลงมากินขอโทษ เป็นตาแซ่บแท้ เดี๋ยวชิมมันก่อนลูกก่อน มาเด้อลูกเทวดาไปบ้านนี้แล้วนะ เทวดา เทวดาของพ่อลูกมากินแล้วล่ะ
อืม
แล้วล่ะ
กินรถ
มาโทษฝีมือกูจะเตะมึงตกรถเดี๋ยวนี้แล้ว
กินรถว่าไงหรอก
บอกพ่อเฮ็ดอีหยังสั่น
มันจะซื้อ
มึงว่ายางแบบไก่บ่บักส้มนี่เบิ่งกันนะมันกินหรือบ่กิน
อืมกิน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 
เฮ้อ
โอ้ยนักเลง
ว้าย
นักเลงเลยลูกพี่
บอกไปบอกเมื่อยก็เมื่อยย่างแบบว่าให้กิน
พ่อตื่นพ่อตื่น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 
โอ้ย
ตื่นจังไดว่ามัน
หลดรับเลยทั้งทุกสถานที่
ยังไงนี่
แล้วจะได้ตำแล้วต้องสิว่าสิบ่กิน
มันบ่อยากเนาะ
ง่วย
หัวอยู่ใต้สะพานหมดแล้ว
มึงสิกินอยู่บ่
กิน
กินก็กิน เชิญเขาหน่อยนี่ ซ่อน นี่ซ่อน มึงจะกินบ่บ่กินบ่ แซ่บแต่นี่บักขามนี่ นี่ถ้วยแก้วนี่นิมนต์ บักลูกเทวดา เนี่ยกวนนี่ล่ะ
พ่อพ่อพ่อ
บ่ปล่อยมันปล่อยมันมีเดี๋ยวกูจะหาค้อนมาบาดนี้ กูสิสูนนี่มาสากกระเบียมา
กินกินกินอยู่
กินอยู่บ่ ห่วย โอ้ยขันบ่กูเป็นย่างไปเอาเป็นกิโลกูบ่ว่าได้เรียนนี่
กินอยู่
กินแล้วอยู่
อยู่กินอยู่
ห่วย
เมื่อแต่สะพาน
นั่น
นั่นอยู่ภาคภาคเหนือคน
โอ้ยอดบ่เนาะ
วัดยังปวด
มึงเยกูสากกระเบียกูบินเด้อ
เมื่อมันบินได้เขากราบมันแล้วขอเรียกว่ามึงได้ตัวใดก็อยู่วางที่เลย
ห่วย โอ้
โอ้ลำมวนจังวะโอ้
มานี่
หมาจังได้เบิ่งดีหมูด้วยนี่ เนี่ย
กับลงกันนั่นละ
เอ้มาติดเสียกว่าสิบาน
ติดกับบ่เที่ยง
บ่เที่ยงแล้วก็
อ้อมเลาะบ้านมาแปดรอบล่ะ
ก็ติดช่วงสี่โมงเช้าแล้วก็ติดตอนเที่ยงก็ได้เที่ยงอยู่ดี
พูดอะเบิ่งเด้อ ใส่เสียเลยแม่เอ้ย
อ๋อ
เบิ่งเนี่ย
หยังบ่มีดอกซ่าเสียไว้ได้ซ่าซีมีเกี่ยวนั่นล่ะ
โอ้ย เกมบักลูกเทวดาเอ้ย
อืม
พ่อพ่อ
อืม
พ่อพ่อ ลูกเทวดาของพ่อเห็นบ่
เทวดาก็เทวดาโพด กิน
กินอยู่
แซ่บหรือบ่แซ่บ
ว่าน่ะทีมทีมกันจังจะบอกหรอก โอ้ก็จีหนาด้วยไม่ตะพดเถอะวะ
แซ่บบ่
ว่าน่ะทีมอยู่ไอ้
แซ่บอยู่บ่
บ่กินดอกแต่พอกินซะก่อนเจ้า อืมจะมันจอดู
ว้าย แซ่บบ่
อืม
ยังพ่อ
แซ่บพอแซ่บแซ่บ
มึงลองว่าบ่แซ่บรู้กันมึงบ่ จากกระเบียบ่ฟาดหัวมึง
พ่อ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 พี่ว่าเข้มเข้มเข้มพ่อ
อุตส่าห์เฮ็ดสิมาว่าบ่แซ่บบ่ ไก่แท้ได้ย่างไปกับสองกิโลพุ่นนี่ บักขามก็อยู่ต้นหนึงบักย่อมก็อยู่หม่องหนึงเอา
อืมช่วงพี่น้อง
กิน บักขามนี่ก็กินมึงว่ากูเอามาไกลวะ ฮะ บักขามก็ต้องกิน
กินอยู่
ไกลวันไหนกูก็บืนบกบืนบากเพราะว่ากูขึ้นมาจากไกล
ให้กินเนี่ย
พ่อนี่ละขึ้นมึงดูปีนขึ้นต้นบักขาม
มันขึ้นได้ปะ อืม
กินให้เบิ่ง มึงบ่กินมึงดู กูขึ้นมาเมื่อยปานนี่
อืม
โย่ กินหลายๆ แซ่บบ่
พ่อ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 เป็นยังพ่อ พ่อเป็นยัง
แซ่บอยู่วะ แซ่บบ่
เจ็บ
มึงลองว่าบ่แซ่บมึงดู กูจะหัวมึงงาอยู่นี่สากกระเบียได้นี่นั่น เออ มึงเคยเห็นอยู่บ่
เอ้ยเนาะ
ตำบักย่อมขาลูก
โอ้ นักเรียนแท้ลูกพี่
มึงมาว่าบ่กินไหน
กินน้ำกันดิ
ว่ากูตำไม่กินแล้วต้องกิน
ช่วงไหนว่าล่ะ
อุ้ยสวกแล้ววะ
เบียร์น้ำไม่ปากยังไง
โอเคพ่อ
อิ่มแล้วไป
เขาจะทราบาทนะพ่อ
ฮะ
ทราบาทนะ
ไปยังอีก
มึงเป็ก
กูอีกล่ะ โอ้ย เอา
ร้อยหนึ่งในขวดนี่
ขอเศร้าวันเอากันร้อยได้วันนี่
ร้อยเก้าขวดนี่ น้ำแข็งหาบัตร
เอาอยู่บ่สันคอนเอาอีกว่านี่
เอาเร็วเอาเร็ว
เอาวะ
เอาเร็ว
เอาวะ
พ่อเรา
มาเอาอีก มาเอา ขอหาอยากได้สิบขอสิบอยากได้เศร้า ขอเศร้าอยากได้ร้อยเศร้า
นี่ไม่ใช่ต่อย
บักลูกสันดานหมาเอ้ย
สองพันสองเอาเด้อเพราะว่ามึงน่ะพันสี่ นี่ต่อยใจแล้วเจ้าเด้อพอจะไปซื้อร้านไหมนี่ ร้านมันยังเหี้ยมเลย
เฮ้ย เมื่อยแล้วล่ะ
พ่อ พ่อ ปีพ่อปีบักสูงนะจีสันนะว่าว่า
เออบ่คุ้มค่าพอไปขึ้นให้จังเม็ดได้เดี๋ยว
ปีบักสูงนึง
เมื่อยล่ะ เก็บมันเมื่อเก็บเข้าบ้านนี่
เก็บเก็บเก็บ